ตอนนี้ประมาณ 17:40 น. เรามาเดินออกกำลังกายกัน เมื่อเช้าไม่ได้ไปปั่นจักรยานตื่นไม่ไหว ก็เลยมาเดินออกกำลังกายแถวบ้านนะคะ กะว่าเดินสัก6 กิโล นี่บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศ เดินนะไม่วิ่ง นี่ระหว่างทาง ก็จะเป็นทุ่งนา น้องหมาอยากออกคลิปใช่ไหม เดินมาส่งด้วย <laughs> น้องหมามาทักทายนะคะ ดอกหญ้า บรรยากาศ ช่วงนี้เขาไม่ได้ทำนา มันก็เลยดู เพราะว่ามันหน้าแล้งอะมันก็เลยดูแห้งแล้ง ฝั่งนี้ก็อากาศดี บรรยากาศทุ่งนา เราจะเดินวนรอบบ้านเราเป็นวงกลมประมาณ6 กิโล ที่บ้านอะเข้าได้สองทาง ชมบรรยากาศ